ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เช็คดวง 12 ราศีของชาวราศีธนู ประจำปี 2567 ไปดูกันค่ะว่า หมอไก่จะทำนายดวงของชาวราศีธนูไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีธนูในเรื่องของการเงิน รายได้ดีแต่รายจ่ายก็เยอะ แต่ถ้าวางแผนดีๆ งานนี้ก็มีแต่รวยรวยรวยค่ะ ความรัก คนมีคู่งานยุ่งจนไม่มีเวลาให้กัน แต่ความสัมพันธ์ยังดีเหมือนเดิม คนโสดมีโอกาสได้พบรัก แต่จะเป็นรักแบบประเดี๋ยวประดาวค่ะ การงานเตรียมตัวไว้ก่อน เพราะปี 2567 นี้เป็นปีที่คุณต้องเหนื่อยมาก ภาระงานจะมากขึ้น แต่ถ้าอดทนได้ ความสำเร็จก็รออยู่ไม่ไกลค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เพื่อเสริมดวงให้ตัวคุณเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ